สถานที่นี้นะครับชื่อว่าวิหารพุทธานุสรณ์ขึ้นอยู่กับมูลนิธิพุทธานุสรณ์ซึ่งเป็นหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมในความอุปถัมภ์ของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยได้เข้ามาสักการะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นะครับเพื่อเป็นการเจริญพุทธานุสติระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าก็เลยมีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาหลายพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธรูปสมเด็จองค์ปฐมคือพระพุทธเจ้าองค์แรกทรงเครื่องจักรพรรดิปางเปิดโลกความสูงประมาณ สิบสอง เมตรซึ่งเป็นพระใหญ่ประจำอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับโดยได้รับพระกรุณาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ถวายพระนามพระพุทธรูปองค์นี้เพื่อเป็นมงคลว่าพระพุทธมงคลประชานาถความหมายก็คือพระพุทธเจ้าทรงเป็นสิริมงคลและเป็นที่พึ่งของประชาชนครับ สถานที่แห่งนี้แต่เดิมเนี่ยเคยประกอบธุรกิจการต่อรถทัวร์ของบริษัทสุประชัยทัวร์ซึ่งเป็นธุรกิจของทางบ้านแล้วก็มีโอกาสได้สร้างรถทัวร์ถวายแด่หลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีโดยเป็นที่ประกอบต่อรถรางที่วิ่งรับส่งคนปฏิบัติธรรมรอบวัดและก็เป็นรถทัวร์อีกคันหนึ่งที่ให้หลวงพ่อได้เดินทางมีเตียงนอนไว้สำหรับหลวงพ่อไปเผยแผ่ธรรมในต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นคันสุดท้ายที่หลวงพ่อได้ นำร่างหลวงพ่อเข้าโรงพยาบาลศิริราชและท่านก็ได้มรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วยครับ พระรูปของพระแม่จามเทวีนะครับที่แม้ไม่ใช่อยู่ทางเหนือแต่มาประดิษฐานที่นี่เนื่องจากตอนสมัยที่หลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุงยังทรงขันมีชีวิตอยู่เนี่ยตัวเองและคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้มีโอกาสมีบุญได้สร้างรถทัวร์ถวายเป็นกิจการธุรกิจด้านต่อรถทัวร์แล้วก็มีโอกาสหนึ่งหลวงพ่อเคยจะตั้งชื่อกิจการให้กิจการที่หลวงพ่อตั้งให้เนี่ยหลวงพ่อให้ใช้ชื่อว่าลูกแม่สี ลูกแม่สีอันนี้คือเป็นความเชื่อในสายของหลวงพ่อนะครับว่าแม่ท่านแม่สีเนี่ยจะเป็นชื่อชาติหนึ่งของพระแม่จามเทวีปฐมสตรีแห่งหริภุญชัยด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อตรงนี้ชื่อว่าลูกแม่สีเนี่ยพอมาทำเป็นวิหารพุทธานุสรณ์ก็เลยรำลึกถึงท่านแม่ก็เลยสร้างเป็นอนุสาวรีย์ของพระแม่จามเทวีขึ้นมา ภายในวิหารนี้ก็จะมีพระพุทธรูปซึ่งสำคัญอีกองค์หนึ่งก็ด้านหลังนะคะเป็นพระประธานในพระวิหารนี้ก็คือพระพุทธรูปสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมปางเหมือนของวัดท่าสุงก็คือคล้ายๆกับพระพุทธชินราชแล้วก็มีพระพุทธเจ้าองค์ปฐมปางเปิดโลกอีกสองพระองค์ที่นี่จะเน้นพระบรมสารีริกธาตุด้วยสมเด็จพระสังฆเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรวัดบวรนิเวศสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงราชโกสินทร์ตอนที่ทรงพระชนอยู่ได้ประทานพระบรมสารีริกธาตุให้แก่คณะกรรมการไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นอกจากนี้ก็ยังมีพระบรมสารีริกธาตุอินเดียพระบรมสารีริกธาตุจากจีนและก็จากเมียนมา จากทิเบตนะครับ จากลาว จากกัมพูชา เพราะฉะนั้นมีประมาณ เก้า ประเทศ ตอนนี้ก็ได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่บุษบกเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มีรูปเหมือนพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีหลวงปู่ปานวัดบางนมโค หลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสุงนะครับ แล้วก็หุ่นขี้ผึ้งพระอริยสงฆ์อีกเยอะ สมัยที่หลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสุงยังทรงขันอยู่ รับเมตตาจากท่านหลายวาระ ก็ได้มีของที่เป็นสังฆานุสติ เก็บไว้อาทิเช่น เส้นเกศาของท่าน หมากพลู จีวรเก่าสบงก็ได้นำอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ใกล้ๆพระรูปท่านในวิหารนี้ด้วยครับ จุดประสงค์ก็คือเน้นการให้คนและสมาชิกและอนุกรรมการที่อยู่ในมูลนิธิเนี่ยได้เจริญจิตตภาวนา สวดมนต์สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย โดยมีพระเถระหรือบุคคลที่ทรงคุณวุฒิมาร่วมในการเผยแพร่ของเรานี่จะมีพุทธศาสนาฝ่ายมหายานด้วย ก็มีการนิมนต์พระเถระจากจีนเนี่ยนำสวดสรรเสริญคุณของพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ หรือพระโพธิสัตว์กวนอิม รวมถึงพระพุทธเจ้าที่อยู่ในมหายานที่มีคุณลักษณะในการรักษาโรค ซึ่งอาจจะรู้จักกันในนามพระกริ่ง ก็คือพระไภสัชยคุรุไวทูรยประภา ตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทางวิหารก็ได้พระพุทธรูปองค์นี้มานะครับ แต่เป็นปางนาคปรก เป็นศิลปะขอม สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งท่านเนี่ยก็เกี่ยวพันกับเส้นทางจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรี เพราะเมืองแถวนี้เนี่ยเคยมีการขุดค้นพบพระพุทธรูปโบราณเทวรูปโบราณสมัยขอมที่ท่านทำเขาเรียกว่าอโรคยาศาลา คือเหมือนโรงพยาบาลสมัยโบราณเนี่ยให้แก่ประชาชนนะฮะ ซึ่งโรงพยาบาลอโรคยาเนี่ยจะมีพระประธานที่พระเจ้าชัยวรมันสร้างก็คือพระไภสัชยคุรุไวทูรยประภา คือพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรค และก็ยังมีเทวดาเป็นการเจริญเทวตานุสติในกรรมฐานของพระพุทธเจ้า สี่สิบ อย่างเนี่ยสมถะเนี่ยมีหัวข้อหนึ่งเขาเรียกว่าเทวตานุสติ คือการระลึกถึงคุณความดีของเทวดา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธ แต่เราบูชาเทวดาในฐานะชาวพุทธ คือการระลึกถึงคุณธรรมของท่าน ก็เลยมีการนำเทวรูปของพระพิฆเนศด้วย หรือแม้แต่เทวดาในพุทธศาสนาเช่นท้าวสหัมบดีมหาพรหม พระอินทร์ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ ก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับท่านที่มาแถวอำเภอบ้านโป่งราชบุรีทางผ่านไปจังหวัดกาญนะครับอยู่ริมถนนเพชรเกษมเลยห่างจากกรุงเทพประมาณ หกสิบแปด กิโลเมตรนะครับแวะเข้ามาสวดมนต์ก็ได้มาไหว้พระสมเด็จองค์ปฐมองค์ใหญ่รวมถึงถ้าจะเข้ามาไหว้พระพุทธรูปไหว้พระรูปเหมือนพระเยซูเยอะแยะเลยนะครับหรือพระโพธิสัตว์รวมถึงเทพเจ้าพระพิฆเนศก็ยินดีนะครับมาสักการะบูชาหรือจะมาร่วมกิจกรรมของมูลนิธิได้เช่นในวันสำคัญทางพุทธศาสนามีการสวดมนต์การนั่งสมาธิการบรรยายธรรมหรือกิจกรรมส่งเสริมพุทธศาสนาทางด้านต่างๆร่วมกับองค์กรภาครัฐและเอกชนด้วยครับก็ขอเชิญได้ครับ